สวัสดีค่ะโค้ชน้องวัฒนาวัฒนาวงศ์ค่ะวันนี้นะคะกับรายการ Spotlight TV ของเราน้องได้พาทุกท่านนะคะมาพบกับผู้หญิงเก่งและแกร่งของเราค่ะในวันนี้ขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับพี่วันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอให้พี่วันนะคะแนะนำตัวให้ทุกท่านได้รู้จักก่อนละกันค่ะ
พี่ชื่อวันธนาพานุมาตรพี่อยู่จังหวัดอ่างทองค่ะ
ค่ะพี่วันก่อนหน้านี้นะคะก่อนที่พี่วันจะมาทำธุรกิจอินดีมกับเราพี่วันเคยทำงานอะไรมาก่อนคะ
เป็นพนักงานประจำจ้ะ
เป็นพนักงานประจำโรงงานหรือบริษัทคะพี่
บริษัท
เป็นพนักงานบริษัทรายได้ดีไหมคะ
รายได้ดีตอนนั้นอะ
ตอนนั้นรายได้ดีด้วยได้มีข้อมูลเนาะทราบมาว่าตัวพี่วันเองนะคะได้รู้จักธุรกิจอินดีมอ่ะก่อนหน้านี้ประมาณ1 ปีเลยเพราะว่าแฟนทำค่ะแล้วตอนนั้นพี่วันยังไม่สนใจหรอคะ
ใช่ค่ะ ไม่สนใจเพราะว่าพี่ทำงานโรงงานมันมีรายได้ดีอยู่
อ่าฮะค่ะพอรายได้ดีก็เลยไม่ได้สนใจ
ไม่ได้สนใจ
ปล่อยแฟนทำคนเดียว
ใช่
ค่ะแล้วตัวพี่วันเองเริ่มมาเจอวิกฤตหรือมีจุดเปลี่ยนอะไรยังไงคะถึงทำให้ตัวพี่วันนะคะ หันมาสนใจธุรกิจที่แฟนพี่ทำ
พี่วันเจอวิกฤตโควิดด้านโรงงานกับเจอวิกฤตเศรษฐกิจทางโรงงาน
ค่ะ
โรงงานมีการจ้างออก
อ๋อเขาจ้างออกก็เลยเจอวิกฤตตัวเองต้องออกจากงาน
ใช่ค่ะ
เครียดไหมคะพี่
เครียดจ้ะพี่มีปัญหาหนี้สินพี่ผ่อนบ้านอยู่
อ๋อยังผ่อนบ้านก็เลยเครียด
เครียด
รายได้เหลือแค่ตอน
มันลดลง
รายได้ลดลงอ๋อตัวเองเคยมีรายได้แล้วรายได้ก็ลดลงทางสามีทางแฟนนี่ทำงานด้วยหรือเปล่าคะ
ทำจ้ะ
อ๋อแต่รายได้ทางเดียวมันไม่พอเนาะ
ไม่พอ
ค่ะแล้วตอนนั้นนะคะ ได้ปรึกษาแฟนยังไงคะกับภาวะเครียดๆอย่างเงี้ย
บอกแฟนว่าเรารายได้ลดลงเราต้องหารายได้เพิ่มรายได้เสริม
ค่ะ แล้วแฟนก็เลยบอกว่า
เรามีธุรกิจหนึ่งเธอสนใจไหม
อือฮึ
เป็นธุรกิจ ของคุณก้องธุรกิจอินดีม
ค่ะ เออซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาทำ
รู้
ค่ะแล้วตอนนั้นก็รู้ด้วยว่าเขาได้เงินแล้วด้วย
ได้เงินจ้ะ
เขาก็ได้เงิน
จ้ะ
แล้วตัดสินใจทำเลยไหมคะ
พี่วันเปิดใจศึกษาดูตัดสินใจทำ
อ๋อก็คือตอนแรกเขาบอกให้ทำก็ยังไม่ทำแต่ขอศึกษาก่อนอีก
จ้ะ ศึกษาก่อน
ค่ะพอศึกษาแล้วมั่นใจยังไงในธุรกิจคะถึงตัดสินใจทำ
มั่นใจแผนรายได้
ค่ะ
เห็นคุณนาทีทำรับรายได้จริง
อ๋อเขากับแฟนเราเนาะเขารับรายได้มาให้เราใช้
ใช่
เราได้เงิน
เราได้เงิน
เราได้เงินเราก็เลยอยากทำละ
จ้ะ
แต่ตอนนั้นตัวพี่วันเองก็มีอีกหนึ่งธุรกิจที่หลังจากออกจากงานมาก็ทำอีกหนึ่งธุรกิจด้วยธุรกิจอะไรนะคะ
ขายจักรยานญี่ปุ่นมือสอง
อ๋อแล้วพี่วันก็ทำธุรกิจอินดีมควบคู่กันไปด้วย
ใช่จ้ะ
ค่ะแล้วตอนนั้นเป็นยังไงบ้างมีเวลาหรือจัดสรรเวลายังไงคะ
ตื่นเช้ามาเปิดร้านแล้วก็มานั่งหน้าร้านก็ทำออนไลน์ควบคู่กันไป
อ๋อแสดงว่าในรูปแบบของการทำธุรกิจอินดีมของพี่วันก็คือจะทำออนไลน์อยู่ที่บ้าน
ใช่จ้ะ
ไม่ได้ออกออฟไลน์ที่ไหน
ไม่ได้ออก
โอ้ค่ะแล้วก็เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เริ่มทำธุรกิจแล้วประทับใจ ประทับใจอะไรก่อนตอนแรกหรือมีความมั่นใจยังไงก่อนหลังจากที่เริ่มทำปุ๊บแนะนำคนได้เลยหรือว่ายังไงบ้างไหมคะ
ทำปุ๊บแนะนำคนได้ตอนแรกแนะนำเอสได้
ดีใจไหมคะ
ดีใจมีพลังว่าอยากทำงานเพราะมันได้เงินใช่ไหม
อ๋อ อ่าค่ะอือฮึ
ต่อมาก็ปิด S ได้ปิด S ได้อ้าว
อ่าฮะ
เราเริ่มทำได้แล้วนี่ว่า
อ่าฮะ
ต่อมาก็ ปิด L ได้ปิด L ได้ 2L
ปิด L ได้ด้วยโอ้โหสุดยอดมากเลย
อุ้ยเรามีพลังแล้วเราอยากทำงานแล้ว
ค่ะ ค่ะแล้ว
เรามั่นใจในธุรกิจนี้แล้ว
โอ้มั่นใจมากขึ้นด้วยนะคะสุดยอดมากเลยนะคะแล้วคราวนี้ค่ะตอนนี้นะคะที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทได้ประกาศแคมเปญหนึ่งขึ้นมาก็นั่นก็คือแคมเปญของตำแหน่ง Leader Coach วันที่บริษัทประกาศอะค่ะตัวพี่วันนะคะคิดเห็นยังไงกับตำแหน่งนี้คะ
ตำแหน่ง Leader Coach เป็นตำแหน่งที่บริษัทแต่งตั้งให้
ค่ะ
พี่วันมั่นใจถ้าพี่วันได้ตำแหน่งนี้คนจะมาสมัครกับพี่วัน
อืม ก็คือเหมือนกับว่าบริษัทเนี่ยเขา ประกาศตำแหน่งนี้มาแล้วถ้าพี่พิชิตได้เนี่ยบริษัทจะแต่งตั้งให้พี่เป็นโค้ชของบริษัท
ใช่
ค่ะแล้วคนที่ติดตามพี่อยู่เขาก็จะมั่นใจในตัวพี่แล้วเขาก็จะสมัครมาทำงานกับพี่
มั่นใจ ใช่
โอ้สุดยอดมากเลยแล้วหลังจากที่ได้ตำแหน่งนี้มาแล้วเป็นยังไงบ้างคะเสียงตอบรับ
ผู้คนเพื่อนๆแฟน
ค่ะ
เขาก็เห็นว่าเธอทำได้
ค่ะ
เธอสมัครเธอสามารถทำตำแหน่ง Leader Coach ได้
ค่ะ
แฟนก็ชื่นชม
แฟนก็ชื่นชมเราก็ภูมิใจไหมคะ
จ้ะ เราก็ภูมิใจ
ค่ะ
ว่าเราทำได้
อือฮึแล้วระหว่างอันนี้นิดนึงนะคะระหว่างที่ทำตำแหน่ง Leader Coach เจออุปสรรคอะไรบ้างไหม
ก็เจออุปสรรคคนตอบรับบ้างไม่ตอบรับบ้าง
อือฮะค่ะท้อไหมคะ
ไม่ท้อ
ค่ะเพราะอะไรถึงไม่ท้อคะ
เพราะว่าเราต้องสู้
ค่ะ
เราต้องทำงานเราได้ตำแหน่งมา
อือฮึอยากได้ตำแหน่งต้องทำ
เราต้องทำให้ได้เราต้องทำให้คนรู้ว่าเราได้ตำแหน่งนี้เรามีคนเข้ามาทำงานกับเราเราสามารถพาเพื่อนๆ พี่ๆพาเขาให้ได้ตำแหน่ง Leader Coach ให้ได้ทุกคนที่เข้ามา
ก็คือมีความตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วยังไงต้องเอามาให้ได้และต้องทำให้ได้ท้อไม่ได้เลยแล้วสุด
ใช่ ต้องทำให้ได้ ไม่ท้อ
ค่ะแล้วสุดท้ายก็พิชิตมาได้นะคะ
พิชิตมาได้
สุดยอดมากๆเลยนะคะหลายๆคนกำลังดูรายการของเราอยู่ตัวพี่วันเองอยากจะมีอะไรฝากบอกกับคนที่กำลังดูรายการบ้างไหมคะ
ข้าฝากที่คนกำลังดูรายการว่า ถ้าเปิดใจให้เข้ามาทำธุรกิจอินดีม เพราะธุรกิจอินดีมเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้จริง แล้วก็จะพาพี่ๆน้องๆสำเร็จคนที่ตกทุกข์ได้ยากธุรกิจอินดีมจะพาสำเร็จแน่นอน
ค่ะอันนี้ก็คือพี่เจอมากับตัวเอง
พี่เจอมาแล้ว
พี่เลยมั่นใจมาก
มั่นใจ
และพี่ก็พร้อมที่จับมือเข้าทำงานไหมคะ
พร้อมที่จะจับมือพี่ๆทำงาน
ค่ะโอ้ยินดีด้วยนะคะแล้วก็หลายๆคนนะคะที่กำลังติดตามนะคะรายการของเราอยู่เขาก็ต้องเชื่อมั่นในตัวพี่มากๆด้วยแล้ววันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่วันมากๆเลยค่ะที่มาสร้างแรงบันดาลใจที่ดีนะคะให้กับหลายๆคนนะคะที่กำลังเจอปัญหาต่างๆนะคะ น้องคิดว่านะคะกำลังใจในวันนี้จะทำให้เขามีพลัง แล้วก็พร้อมที่จะลุกขึ้นมาสู้อย่างพี่วันค่ะ ทุกท่านคะเตรียมตัวของทุกท่านให้พร้อมนะคะ เพราะว่าแสงสปอตไลท์ในครั้งต่อไป อาจจะกำลังส่องไปที่คุณค่ะ และวันนี้นะคะโค้ชน้องวัฒนาวัฒนวงศ์และพี่วัน
วันธนาพานุมาตรค่ะ
เราสองคนนะคะ ขอลาไปก่อนพบกันในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ